โอเคนะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะกับพบกับผม Doublekill Phatbeet นะกับเกม Line Ranger นะฮะ ก็วันนี้ก็กลับมากันนะฮะก็มาเล่นกันต่อนะอีกหกด่านที่เหลือให้จบไป ตอนนี้มีคนจบกันหลายคนแหละเพื่อนผม นะ โอเค ไป เอากำ Ranger เต็มอีกประจำ ต้องขายสัก30ตัวเลยมั้ง ใจ ไม่ต้องมานั่งนี่ โอเคจะขายทิ้งดี เนี่ยไอ้พวกเนี่ย ขายให้หมดเลย โอเคขายให้เนี่ย14 ไปจัดการให้มันจบนะ เนี่ยแป๊บเดียวเอง ช้าแป๊บเดียวทีก็ต้องมานั่งรอด่านใหม่อีกยาวไกล แต่ผมอยากรู้ว่าไอ้นี่หัวเชื้อของด่านนี้จะเป็นตัวอะไรผมอยากเห็นเหลือเกิน ว้าว หัวเชื้อด่านนี้คือเจสสิก้านะ เป็นหัวเชื้อ7ดาวนะโอเคก็สำหรับใครที่ไม่มีเจสสิก้านะก็มาปั๊มจากด่านนี้ได้นะ มีแจกอยู่ตัว7ดาวโอเคไปนะ แหม่ ตั้งแต่กลับค่ายมานี่เสียงผมเปลี่ยนนะ เสียงผมเริ่มแก่ลง โอเค ไปอะสูตรเดิมอะปิดฐานอย่างเดียวปิดฐานอย่างเดียวแล้วอัดป้อม จบ ง่ายไป พอดีผมมีเจสสิก้าไงเจสสิก้า8ดาวตาเลยไม่ต้องห่วงอะ เนี่ยมันก็ให้แต่ไว้เนี่ย โอเค หวังว่าบอสจะไม่โหดนะ โอเค จัดไปครับปิดฐานก่อนเลย ปิดฐานตามด้วยมาวิแล้วตามด้วยโคนี่ อัดป้อมอย่างเดียว ไม่ต้องทำอะไรละ อัดป้อม ส่งตัวตันไป เอายังไม่ทันทำอะไรเลย ดีนะเนี่ยที่ให้ โคนี่ใส่ประแจ ตีแรงมาก โอเคนะอีกกี่ด่านเอ่ย อีกประมาณ4ด่านโอเค4ด่าน4ด่าน บอสจะเป็นยังไงเนี่ย ผมคิดว่าบอสน่าจะแบบตัวใหญ่ อะไรปะ โอ้โห ไม่คิดว่าเสียงผมจะเปลี่ยนไปขนาดนี้เนี่ย โอเค ตัวป้อมสำคัญมากนะ อัพแรกก่อนแล้วกัน ถ้าไล่ต้อมมันไปถึงแนวหลังได้ก็จบอะอัดป้อมอย่างเดียวนะ โอเคเรียบร้อย ส่งโคนี่ไปตัวเดียวอะระหว่างที่มันช่วยกันอัดช่วยกัน กั้นฐานไว้ก็ป้อมแตก โอเคในกาโพพา โคบี้นะ7ดาว โอเคอีก3ด่านที่เหลือจะเป็นยังไงเอ่ย โอ้กบแจกด็อกเตอร์เลโอนา8ดาวนะ โหขนนกจะหมด โอเค ขนนกจะพอไหมเนี่ย ผมกะจะไม่สุ่มกาชานะสำหรับเดือนนี้เพราะว่าผมจะเก็บไว้รอโวคารอยนะเดือนหน้า สุ่มทั้งเกียร์ทั้ง กาชานะเหมือนกับตอน ธันวาที่ผ่านมา ตัว limited ต้องผ่านตังเยอะหน่อยนะ โอเค ผมลืมตัวอาร์ตป้อมเลยเนี่ย เนี่ยครับเลือด3เท่ามันอึดขึ้นเยอะเลยเอาเนี่ย ตีได้ตีไป ส่งมันกลับแนวหลังได้ก็จบนะ เนี่ยครับอัดป้อมแล้วข้างหลังโดนละ โอเค ง่ายๆครับก็แค่พัดมันกลับแล้วทำไมก็ได้ให้อัดป้อมได้ก็จบละ โคบี้ตัวที่สอง โอเคฮะด่านสุดท้ายก่อนที่จะเจอกับบอสของแดนร้างแห่งขวากหนามนะ แล้วก็คงต้องรอไปอีกชาติหนึ่งเลยอะกว่าด่านใหม่จะมา <laughs> โอเคแต่ปัญหาคือว่าขนนกหมด ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามีอันนี้อยู่ ไป โอ้โห นี่ครับตอนนี้เราอัดป้อมแล้วนะ จบ ส่งมาเป็นกี่ตัวโดยอัดป้อมก็จบอะ ยังไม่ได้เจสสิก้านะ โอเค เรามาถึงด่านบอสแล้ว โอเค ทีนี้ ผมต้องทำอะไรสักอย่างอะ คะแนนพอไหมเนี่ย100 100โอเค10มันใช้ขนนกเท่าไหร่12ใช่ไหมโอเคน่าจะพอ เดี๋ยวรอนะต้นเดือนกุมภานี้เดือน31 มกรานี้เราจะจัดเต็มครั้งยิ่งใหญ่นะทั้งเกียร์ทั้ง เรนเจอร์นะ โอเคน่าจะพอละ สำหรับด่านบอส ผมไม่จะต้องใช้เพื่อนหรอก เปลืองเปล่าๆ โอเคในสุดเราก็มาถึงด่านบอสแล้วนะ บอสใหญ่ บอสที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าอีตุ๊ดกระบองเพชร เราจะเจอกับ อัดป้อมในกระจกมั้ง นะครับบอส อ้าว เนี่ยเหรอด่านบอส บอสจริงนะเนี่ย เอ๊ะหรือว่าบอสมันไม่โผล่มา ผมโอ้โหโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยมันอึดว่ะ เฮ้ยมันอึดว่ะเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น บอสมันอึดขึ้นบอสมันอึดขึ้นเดี๋ยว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  ข้างหลังข้างหลัง เดี๋ยวส่งอมตะส่งอมตะเยอะเลยส่งตะเยอะ เดี๋ยวผมปั๊มแรกก่อน โอเคมันเอาจริงอะมันเอาจริงอะ เราจะแพ้ไม่ได้นะ โอ้โห มันบัฟนะเพิ่มทั้งพลังโจมตีทั้งความป้องกันทำให้มันอึดขึ้น ผมเห็นละ แสดงว่าตัวปัญหาอยู่ที่ไอ้กระบองเพชรอย่างเดียวโอ้โหมันดูมันปล่อยมาสิ กี่ตัววะน่ะ โอเค เรียบร้อยนะ ไปเข้าไปปิดฐานมันแล้วก็นี่ละอัดป้อม เรียบร้อยอะ โอเค เอ๊ะบอสมันไม่ออกมาเนี่ยผมคิดว่ามันมีบอสใหญ่กว่าไอ้กระบองเพชรอีกที่แท้ก็ไม่มี โอเคก็จะไว้ตัวเดิมนะ โอเค ใช้เวลาพอสมควรนะสำหรับ โอเคนะก็จบไปแล้วนะสำหรับแดนร้างแห่งขวากหนามนะก็ใช้เวลาไม่นานนะครับแต่ผมยังเก็บสมบัติไม่ครบนะเดี๋ยวผมจะไปเล่นนอกรอบ แล้วกัน เฮ้ยผมกะจะไปหาเนี่ยว่ามันมีบอสใหญ่กว่าไอ้ตัวกระบองเพชรบินได้เปล่าอินตุดอะ เดี๋ยวผมขอไปดูนี่กันนะก่อนที่จะจบวันนี้ ต้องไปดูว่าไอ้ตัวนี้มัน มันมีสานุกรมของไอ้พวกสลาหรือเปล่า ผมชอบดีไซน์ของไอ้สลัดด่านนี้นะ ผมชอบไอ้ลุงอ่ะ ไอ้ลุงขี่รถอ่ะ กับไอ้อัลมอนด์บินได้อ่ะ ชอบสองตัวนี้มากเลย โอเคก็ไม่มีนะ แหม่เซาเซอร์ โอเคนะ ก็คงไม่มีอะไรนะสำหรับวันนี้ โอเค เดี๋ยวนี้ผมจะไปเล่นทีหลังนะ โอเคนะ ก็ part นี้ก็คงต้องขอตัวไปก่อนนะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด like กด sub กด share กันด้วยนะฮะ ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย